ฝรั่งถึงกับงง คนไทยกินอาหารข้างถนนได้ไง แต่พอได้ลองถึงกับติดใจ นี่คือเรื่องราวของแกรี่ ยูทูบเบอร์สายกินที่เดินทางชิมอาหารมาแล้วทั่วเอเชียตั้งแต่ราเมนญี่ปุ่น หม้อไฟจีน บะหมี่ฮ่องกง ไปจนถึงอาหารริมถนนในมาเลเซีย และเวียดนาม แต่มีประเทศหนึ่ง ที่เขายังไม่กล้าเข้าใกล้มาก่อน ประเทศที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในหมู่นักกินทั่วโลก ประเทศที่มีทั้งคำชม และคำเตือนในเวลาเดียวกัน แกรี่ได้ยินข่าวมานานว่าที่นี่คือ ราชาแห่งสตรีทฟู้ดเอเชีย อาหารริมทางที่ทั้งอร่อย ดุเดือด เผ็ดจัดจ้าน แต่หลายสื่อและคนรอบตัวก็ชอบพูดว่า อาหารไทยกินยากนะ เผ็ดแบบไม่ปราณีใครถนนมันดูวุ่นวาย สะอาดจริงหรือเปล่า ระวังท้องเสียระ คำพูดเหล่านั้นทำให้แกรี่ลังเลอยู่นาน แต่ยิ่งฟัง เขายิ่งสงสัย เขาตัดสินใจ บินข้ามทวีปมาไทยเพื่อพิสูจน์ด้วยตัวเอง ในคลิปนี้ แกรี่กำลังจะทำในสิ่งที่เขาฝืนมานานนั่นคือ การลองสตรีทฟู้ดไทยและเขาก็ไม่รู้เลยว่ารสชาติจี๊ดจ๊าดคำแรก จะเปลี่ยนความคิดเขาไปตลอดกาล และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อวันนี้ จะมาเล่าให้ฟังครับ
เสียงเมืองยังไม่ตื่นเต็มที่ลมอุ่นพัดผ่านถนนลาดยา แกรี่ถือกล้องเดินออกจากคอนโดพลางพูดกับผู้ชม แกรี่เล่าว่าหลายคนถามผมตลอดคนไทยกินอะไรกันตอนเช้า วันนี้ผมจะพาเดินในย่าน local แบบสุดๆแล้ว เราจะหาคำตอบไปพร้อมกันครับ กล้องแพนไปตามร้านริมถนนที่เริ่มเปิดไฟเตาถ่านเริ่มมีควันพุ่งขึ้น แกรี่เดินเข้าซอยเล็กๆที่แสงไฟสีส้มสลัว เสียงพัดลมกลิ่นถ่านผสมกลิ่นหมูหมักลอยมาแต่จมูกนี่คือร้านหมูปิ้งเจ้าเก่าที่เขาแวะสัปดาห์ละสองครั้งแกรี่ยิ้มยิ้ม ผมว่าป้าเขายังไม่รู้เลยว่าผมมีช่อง YouTube นะครับมาซื้อเหมือนลูกค้าประจำเฉยๆป้ากำลังพลิกหมูปิ้งไฟส่องให้เห็นน้ำหมักสีเข้มเกาะบนเนื้อมีตับไก่ปีกและหมูสันคอวางเรียงบนตะแกรงแกรี่ถามว่า ลูกค้ายังตามมาเหมือนเดิมไหมป้ายิ้มแล้วตอบว่ามากันทุกวันเหมือนเดิมจ้ากล้องซูมวันที่ป้าเทน้ำจิ้มแจ่วลงในถุงของแกรี่แกยกถุงขึ้นโชว์รอยน้ำจิ้มที่ไหลลงก้นถุงแกรี่พูดติดตลกว่าเห็นไหมครับนี่แหละน้ำศักดิ์สิทธิ์ของไทย เขากัดหมูปิ้งคำใหญ่กล้องจับซูมที่เนื้อหมูด้านในเห็นความฉ่ำเป็นประกายตรงกลางแกรี่อธิบายต่อว่า หมูไม่แห้งเลยคือยังนุ่มแบบนุ่มเกินราคาไปมาก เขาหัวเราะก่อนยกถุงขึ้นมาอีกครั้งน้ำจิ้มแจ่วที่ป้าให้เพิ่มยังไหลลงก้นถุงเป็นเส้นๆแกรี่บอกว่า แล้วแจ่วนี่โหบอกเลยว่าเด็ดมากครับเปรี้ยวเผ็ดหอมข้าวคั่วแบบไทยแท้ๆแกรี่เดินกลับมาที่กล้องแล้วพูดพร้อมรอยยิ้มสบายๆทั้งหมดนี้นะครับหมูปิ้งสามไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อรวมแล้วยี่สิบห้าบาทเองครับแบบถูกจนผมงงทุกครั้งที่มาซื้อ แกรี่เดินบนทางเท้าที่ถูกเคลียร์รถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านสองข้างเป็นซอยเล็กๆมีร้านซ่อนอยู่ทุกมุมแกรี่อธิบายต่อว่า ย่านนี้นะครับต้องรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนเพราะเขาไม่ให้ตั้งบนฟุตบาทแล้วร้านดีๆเลยต้องย้ายเข้าไปในตรอกแบบนี้เขาพูดถึงร้านยืนกินระดับตำนานไปนาลอแพทไทยคาวบอยและร้านจิมจำที่เขาชอบบรรยากาศดู local มากๆกล้องตัดไปที่โต๊ะสเตนเลสยาวทั้งแผงที่เรียงหม้ออลูมิเนียมใบใหญ่เป็นสิบสิบใบเสียงตักแกงกุ้งแกงผสมกับเสียงคนสั่งอาหารดังสลับไปมาแกรี่บอกว่า นี่แหละครับบุฟเฟ่มื้อเช้าของไทย อะไรก็กินได้หมดแกงเผ็ดผัดผักต้มจืดผัดเผ็ดดงกะหรี่ผัดเปรี้ยวหวานไม่มีคำว่ากินเช้ากินเที่ยงชีวิตจริงคือเรากินอะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุดกล้องซูมเข้าใกล้ เห็นบล็อกโคลีก้านหนาๆสีเขียวสดเขาเลือก ผัดบล็อกโคลีกุ้งผัดพริกแกงใต้หมูแบบแห้งๆกล้องเปลี่ยนมุมไปที่แกรี่เขานั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกเล็กๆใต้ร่มผ้าใบข้าวควันชุยอยู่ตรงหน้าแกรี่ตักผัดพริกแกงใต้คำแรกถึงกับอุทานว่า อื้อมอสเผ็ดเค็มถึงเครื่องคือไทยแบบจัดเต็มจริงๆครับเขาตักบล็อกโคลีกุ้งต่อแล้วพูดขำๆไม่รู้ทำไมเวลาพูดถึงอาหารไทยผมไม่ค่อยคิดถึงบล็อกโคลีเลย แต่ดีแฮกเขาก้มหน้ากินแบบเพลินๆก่อนพูดกับกล้องเบาๆ ที่นี่ไม่ต้องหรูครับข้าวร้อนๆกับกับข้าวดีๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ราคาสามสิบห้าบาทเท่านั้นมันคุ้มค่ามากๆกล้องแพนไปที่ปากซอยแปดกำแพงเต็มไปด้วยกราฟฟิตี้โต๊ะไม้เล็กๆตั้งเรียงชิดกำแพงบางโต๊ะมีรอยไม่ตรงมุมบางตัวเอียงเล็กน้อยครัวป้านาอาหารตามสั่งร้านนี้เปิดมานานกว่าสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับลายมือไทยแบบเก่าหน่อยเหมือนติดมาตั้งแต่ยุค ยังไม่มีฟู้ดเดลิเวอรี่แกรี่เดินเข้ามาพร้อมทักเจ้าของร้านป้ายืนอยู่หน้าเตากระทะใบเก่าเป็นเงาดำๆจากการผ่านไฟมานับไม่ถ้วนแกรี่บอกว่าป้าตักหมูกรอบเพิ่มทีเดียวเต็มกำมือโยนน งงจานแกรี่แบบไม่คิดเงินเพิ่มแกรี่สั่งเป็นกะเพราหมูกรอบหมูสับไข่ดาวเยิ้มขอบกรอบไฟแรงกล้องซูมที่กระทะเก่าๆรอยไม่ดำลามไปถึงขอบป้าเปิดแก๊สขึ้นฟืบ ไฟพุ่งขึ้นสีฟ้าอมส้มเธอตักน้ำซุปในหม้อใหญ่ใส่แทนน้ำเปล่าแล้วเหวี่ยงลงกระทะอย่างคล่องมือกลิ่น พริกกระเทียมโชยขึ้นทันทีกล้องจับใบโหระพาสดๆที่โดนโยนลงไปตามด้วยหมูสับที่กระเด้งตามแรงเหวี่ยงกระทะ หมูกรอบสีทองโดนไฟด้านล่างจนขอบเริ่มกรอบเพิ่มอีกหนึ่งระดับทุกอย่าง ในกระทะถูกผัดรวดเร็วแบบมืออาชีพมุมหนึ่งเห็นป้าเหงื่อซึมแต่สีหน้ายังยิ้มเหมือนกำลังสนุกกับไฟที่เต้นอยู่ในกระทะแกรี่ยืนข้างๆมองตาเป็นประกายแกรี่พูดกับกล้องอย่างตื่นเต้นเศร้า ดูสิครับนี่คือสิ่งที่ผมรักที่สุดเกี่ยวกับอาหารตามสั่งไทยทุกจานคือการโชว์ skill สดๆต่อหน้าคุณเลย ซูมเข้าไปที่ผิวหมูกรอบมันมีสาม layer ชั้นบนกรอบแตกชั้นกลางนุ่มชั้นล่างมีรสเค็มมัน พริกแดงเขียงไม้หั่นหยาบๆยังเห็นเม็ดชัดซอสกะเพราที่ถูกเคี่ยว จนข้นเกาะทุกชิ้นเนื้ออาม่าเททุกอย่างลงจานพร้อมไข่ดาวเยิ้มๆที่ขอบกรอบเป็นสีทองแกรี่ชิมคำแรกเขาตักหมูกรอบหมูสับและน้ำซอสขึ้นมาพร้อมกันไข่ดาวเยิ้มไหลลงข้าวอย่างสวยงามกัดคำแรก กล้องจับช้าๆแกรี่หลับตาแล้ว หัวเราะออกมาสั้นๆแบบฟินแกรี่บอกต่อว่า โอ้ย นี่มันสุดยอดเลยครับ เผ็ดหอมมาก พริกจังๆเลยนะครับ ไม่ได้เป็นพริกผงแบบบางร้านคือมันหอมโหระพาแล้ว ก็มีความควันจากไฟแรงๆในกระทะด้วย เขาโชว์หมูกรอบให้กล้องดูพร้อมพูดต่อว่า หมูกรอบนี่คือดีไม่ไหว ข้างนอกกรอบแบบดังเคลือบแต่ข้างในนุ่มมาก และซอสกะเพรามันไปเกาะทุกส่วนเลยครับ แกรี่เล่าว่ารวมทั้งสามที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ คุ้มแบบหาที่ไหนไม่ได้จริงๆ ท้ายคลิปแกรี่พูดพร้อมรอยยิ้มว่า ที่จริงผมเคยคิดว่าอาหารริมทางอาจจะน่ากลัวนิดหน่อย แต่พอได้ลองจริงๆ มันกลับอร่อยกว่าที่จินตนาการไว้อีก เข้าใจเลยว่าทำไมสตรีทฟู้ดไทยถึงดังไปทั่วโลกแบบนี้สมคำเล่าลือทุกอย่างจริงๆ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ ตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ